น้องสาว น้องสาว ตอนนี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ก็ พวกลูกเนี่ยมากันสามคนนะก็ถ้าพวกเราเนี่ยได้ลบหลู่หรือว่า ได้ทำอะไรที่มันเกินเลยไปก็ต้องขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับ ก็พี่ก็อธิษฐานในใจกันแล้วก็ขอขมาเจ้าแม่กันได้เลยนะ อืม เฮ้ย
พี่เบียร์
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 พี่เป็นไรวะ
เอ้า
พี่พี่เป็นไรก็ไม่รู้นะพี่ๆตอนนี้
พี่เบียร์
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆนะก็กราบสวัสดีลุงป้านาที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะ อ่าก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมก็ได้มากับพี่หวานกับพี่เบียร์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะพี่ๆนะก็เคยไปด้วยกันแล้วนะพี่ๆก็อ่ะนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาถ่ายบรรยากาศนะ คือตอนนี้ผมอยู่ในดงตะเคียนนะดงต้นตะเคียนนะก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเช้าขนาดเป็นตอนเช้าเนี่ยผมยังรู้สึกแบบมีความเกรงความกลัวเลยนะก็เดี๋ยวจะมาถ่าย พี เอฟ ซี ดูนะแล้วก็เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะว่าจะเจอเลขเด็ดหรือว่า เลขอะไรหรือเปล่าในการที่ พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยอาจจะเอาไปแทงหวยได้นะพี่ๆนะ <laughs> โอเคพี่ๆนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปกันเลยไป
ไปกันเลยค่ะ
ก็พี่ๆนะ เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยเปิดกล้องมาเลยนะพี่ๆเนี่ยผมเนี่ย ได้ยินเสียงอีกานะตัวหนึ่งนะซึ่งไม่รู้ว่ามันดังจากที่ไหนพี่เบียร์ได้ยินได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินน้องได้
ได้ยิน
ชัดเจนเลยนะพี่ๆนะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงอีกานะพี่ๆนะ ตอนนี้เสียงมาลงแมลงเนี่ยดังมากๆเลยก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะ ให้ต้นตะเคียนนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ
เราต้องไปตามน้องได้เลย
มาดูกันนะว่ามีเลขเด็ดไหมพี่ๆดูเอาแล้วกันนะ
เจอไหมเจอเลขเด็ดไหม
ก็พี่ๆดูเอาแล้วกันนะแล้วก็การันตีหรือว่า อ่านตีเลขกันได้เลยนะไม่รู้ว่า เราจะเจอหรือเปล่านะครับ ตีเลขกันได้เลยนะพี่ๆนะ หุย ต้นนี้ต้นใหญ่มาก
อันนี้ต้นสูงมาก
เหมือนจะมีคนมาขอเลขไว้ก่อน หน้านี้เราแล้วนะใช่ใช่ที่พี่เบียร์มาขอไปพี่เบียร์ ใช่ไหม
เลขเรายังอยู่นะยังไม่จางหายใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจนะพี่ๆดูก็ตีกันเอาเองแล้วกันนะ ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามี คนมาขอก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็ลองตีเลขกันเอาเองแล้วกันนะครับพี่ๆซึ่งตอนนี้นะ บรรยากาศเนี่ย เอาง่ายๆคือ ชวนขนลุกเอามากๆเลยนะครับพี่ๆนะ หุย ตอนนี้บรรยากาศคือชวนขนลุกมากๆเลยพี่ๆ
เงียบมากเลยนะตอนนี้
พี่ๆตอนนี้ เจอใครไม่รู้นะ เดินผ่านนู่นน่ะเห็นไหมพี่เบียร์เห็นไหม
เห็นเห็นนะ
ไหนอะ
ระยะไกลมากเลย
รู้สึกเสียงเลยนะ
ใครวะ
เห็นได้
ใครวะ คนหรืออะไร
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คนหรืออะไรวะ
อุ้ยใครอะ
นู่นเลยนะพี่ๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่คนหรือเปล่าพี่เบียร์
ไม่ได้
พี่หวาน พี่ว่าใช่ใช่ใช่คนไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันน้องได้
ไม่รู้
มันกลางวันแสกๆเลยนะ ตอนนี้เราได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะครับ คือ ไม่กล้าเข้าไปเลยวะ เสียวเหมือนกัน
ลองเรียนไปเลย
เป็นผู้หญิงนะ หญิงสาวปริศนาเนี่ย
เดินไปแล้วอ่ะ ได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่เข้ามาใกล้ๆเลย ผมก็กลัวแย่แล้วเนี่ย มีหมาด้วย
อืม ไม่เคยรู้
น้องสาว
ได้ด้วยนะคะ
น้องสาว ตอนนี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
ลองได้ลองเรียกให้มาสิ
ชาวบอกว่าชาวบ้านหาผักเหรอแต่ว่า มันก็คงไม่ใช่นะเฮ้ย
อืม
เฮ้ย ไม่หญิงหรือเปล่าวะเหมือนแม่หญิงเลยแม่หญิง แม่หญิง แม่หญิงวะแม่หญิง
เราไม่กล้าเดินเข้าไป
แม่หญิง ให้หน่อยให้หน่อย แม่หญิง
แต่เมื่อพี่เบียร์กล้าไปเราก็ต้องกล้าไปนะคะ
เหมือนจะ
ไม่รู้ว่าใครแต่
เหมือนจะใช่แม่หญิงนะ
แม่หญิง
เฮ้ย
แม่หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ใช่แม่หญิงไหม
แม่หญิง เฮ้ย แม่หญิงเขากลับไปที่เมืองลับแลนี่
โอ้หายไปเลยค่ะทุกคน
แม่หญิงกลับไปที่เมืองลับแลไหมเหรอ โอ้ย โดนแล้ววะ
ได้เดินมานะคะ ตามชวนน้องด้าไปที่ไหนนะคะไม่รู้ว่าจะเจอ
แม่หญิงหายไปไหน
เมื่อกี้หายไปจากต้นไม้ต้นนี้นะคะทุกคน
หายไปไหนวะแม่หญิง เฮ้ย หายไปเลย
หายไปเลยไม่เห็นเลยไม่บ้า ใช่แม่หญิงเหรอ
ผมดูเหมือนแม่หญิงมากเลยอะ หายไปเลยอะ
ไปไหนอะ
เออ หายไปไหนเนี่ย
ดูกันนะพี่ๆนะเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้
เดินมาจากต้นต้นไม้ต้นนี้นะ หายไปเลยนะ เมื่อกี้ผมเจอ เขาเดินเข้ามาในต้นไม้ต้นนี้นะพี่ๆนะ ตัวอะไรกัดวะ
หายไปเลยค่ะหายไปในพริบตาเลยเมื่อกี้
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย เหมือนแม่หญิงมากเลยนะพี่เบียร์ พี่หวานเหมือนแม่หญิงมากเลยนะ ผมมองว่าเหมือนแม่หญิงมากเลยนะแต่ว่ามองข้อมือเขาไม่เห็นนะ แต่ว่าเหมือนจะหายไปจากต้นไม้ต้นนี้นะครับพี่ๆนะ
ต้นสูงด้วยนะคะ หายไปเลย
ดูกันนะพี่ๆนะบรรยากาศโดยรอบนะ ชวนขนหัวลุกมากเลยนะ ผมเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ตอนนี้ เสียงอะไรวะเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมันดังจากมาจากทางนี้นะ โอเคแล้ว เฮ้ย อุ้ย รองเท้าข้ามมาแล้ว เสียงเหมือนมันดังมาจากทางนี้เลยอะพี่
เสียงหายไปไหนแล้ว ทุกคน ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เจอคนเลย ได้ยินเสียง
เฮ้ยพี่เบียร์มานี่ เจอไหม ที่ต้นไม้ต้นนู้นอะ
เฮ้ย
เหมือนจะมีใครไม่รู้โผล่หัวขึ้นมาจากต้นไม้ต้นนู้นนะเห็นไหมเมียมาใกล้ๆนี่ เห็นไหม เห็นกันไหมนั่นอะ
เห็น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 
ชัดเลยอะพี่พี่
นี่ นี่นะคะ
มีแปลกๆกันเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้
เหมือนไม่หญิงมาก พี่ตอนนี้เนี่ย เห็นกันชัดเจนเลยนะพี่ๆนะเหมือนเขาเหงื่อจะโผล่หัวออกมาจากต้นไม้นะ เฮ้ย
โอ้ยขึ้นได้
เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
หักหัวตัวเองด้วยเว้ย มาหักหัวตัวเองด้วยอ่ะ ไปกันเว้ย ต้นไม้ต้นนู้นอ่ะพี่เบียร์เจอไหม ต้นไม้ต้นนู้นอ่ะ
เนี่ย
ชัดเจนเลยนะ
หักหัว
กบสู้
มีหัวแบบ
คราวนี้เราไม่พลาดแน่ๆ ไป เราไปกันที่ต้นไม้ต้นนั้นไปคราวนี้เราไม่พลาดแน่ๆนะพี่ๆนะเราจะไปเจอกันที่ต้นไม้ต้นนู้นเดี๋ยวอย่างนี้ พี่เบียร์เดี๋ยวพี่เบียร์ดักทางนู้น
โอเค
พี่เบียร์กับพี่หวานดักทางนู้นเดี๋ยวผมจะดักทางนี้ เอาให้ไม่พลาดแน่ๆอยากรู้ว่าคนหรือว่า ผีตะเคียนกันแน่นะ
ได้เรามาสามคนไม่เป็นไร
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เราจะไป
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะครับพี่ๆเดี๋ยว ต้นนี้นะชัดเจนเลยนะ ผมจะให้พี่เบียร์กับพี่หวานดักฝั่งนู้นนะ ต้นนี้นะพี่ๆนะต้นนี้เลยนะ พี่เบียร์ไปเลยไปเลย
ไม่เจอ หายเลย หายไปไหนอ่ะ หายอีกแล้ว
หายมาจากต้น ต้นนี้นะหายอีกแล้วนะ พี่ เฮ้ยเหมือนจะเจอเลขเด็ดด้วยนะพี่ลองมาดูลองมาดูตีเลขกันเอาเองนะพี่พี่นะเมื่อกี้เจ้าแม่ตะเคียนนะหายไปจากต้นนี้นะซึ่งเหมือนแม่หญิงมากตีเลขกันเอาเองนะพี่พี่นะ ตีเลขกันเอาเองแล้วกันนะผมถ่ายให้ดูแค่นี้นะ
แต่ดูในกล้องมันจะเป็นแปดแปดนะ ไม่รู้นะ
ไม่ไม่แน่ใจนะดูเอา
ไม่แน่ใจให้
ใจนะ
แล้วกันนะ
พี่ๆเขาดูกันเอง
ดูกันเอาเองนะตีเลขกันเอาเองเลยนะ
เพราะเราก็ไม่ไม่รู้ว่าคือเลขอะไรนะคะทุกคน
ใครที่สดดื้อตื้อมาใครที่สดเซ
ใช่ นี่นะคะ
เมื่อกี้เนี่ย เขาเนี่ย น่าจะ
ยืนอยู่ตรงนี้นะ
น่าจะโผล่ออกมาอยากให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นนะต้นนี้นะ เฮ้ย
ไหนได้อะไร
อะไร
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรไม่ได้
เมื่อกี้เดินเข้าไปในต้นนั้นชัดเจนเลยอะพี่เบียร์
ต้นไม้
ไหน อะไรอ่ะ เหมือนเราจะเห็นแล้วนะ
เฮ้ยสลับต้นได้ไวขนาดนี้เหรอ
ป่ะ ไม่รู้ว่า ไม่เห็นแล้วใช่ไหมใช่ไหม อ่ะ
ต้นนู้น
หายไปเลยค่ะทุกคน เราจะซูมให้ดู
เมื่อกี้เห็นผมเห็นชัดเจนเลยนะอยู่ต้นนู้นนะ
ต้นใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยไอ้ต้นกลางต้นเนี้ยไม่รู้พี่เบียร์เห็นเปล่า
ไม่เห็นเลยน้องด้า
ต้นกลางตรงนี้นะคะทุกคน
มองไม่ทันแล้ว
ผมเห็นชัดเจนมากๆเลยนะ
ต้นนี้นะคะ น้องด้าบอกว่าต้นนี้นะคะ
เห็นไหมบ๊อบ เห็นไหมบ๊อบ กล้วยจัว พี่ผมสังเกตให้ทุกคนดูตรงนู้นนะพี่นะ
ได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ย ขนาดหมายังไปดูเลยอะ
เฮ้ย มีหัวออกมา ทุกคนคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ตอนนี้ มีหัว น่ากลัวมาก น้องด้าขนลุกมากเลยนะคะ น้องด้าขนลุกแล้วนะคะ
น่าจะเป็นเจ้าแม่ต้นตะเคียนแน่ๆ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
ไม่ใช่แม่หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่แม่หญิง
อืม
ไม่ใช่แม่หญิงแน่นอนตอนแรกผมมองผมคิดว่าแม่หญิง น่ากลัวมาก น่ากลัวมากทุกคน
เราไปดูใกล้ๆไหม หายไปแล้ว พอเราเข้ามาใกล้ๆมันเริ่มหายไปแล้วนะ
ชัดเจน ชัดเจนมาก ชัดเจนมากๆชัดเจนมากๆพี่เบียร์
ขนลุกเลยค่ะทุกคน ขนลุกเลย นะคะ
น่าจะเป็นเจ้าแม่ต้นตะเคียนนะ มาดูกันนะว่า เขาให้เราดูหลายต้นแล้วนะ เรามาดูกันนะว่าต้นนี้ เป็นอะไรมีเล็ก หรือว่าอะไรไหม เหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงเรานะตอนที่เรามาเนี่ยเราเปิดกล้องกันเนี่ยเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงเรานะ ลองดูนะลองตีเลขกันเอาเองนะผมจะถ่ายพี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะ
อืม แต่พี่พี่เอาไปเล่นได้นะ เจอเลขเด็ดหรือเปล่า
ดูนะมีเลขเด็ดหรือเลขอะไรหรือเปล่านะดูกันเอาเองนะครับพี่ๆนะผมจะถ่ายรายละเอียดให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูนะดูกันเอาเองนะพี่ๆนะว่ามีเลขเด็ดอะไรโชว์หรือเปล่านะพี่ๆนะ ก็พี่ๆนะก่อนที่เราเนี่ยจะจากหรือว่าจะจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอขมาต้นตะเคียนกันก่อนนะพี่ๆนะไปพี่เบียร์
อืม
ก็ พวกลูกเนี่ยมากันสามคนนะก็ถ้าพวกเราเนี่ยได้ลบหลู่หรือว่า ได้ทำอะไรที่มันเกินเลยไปก็ต้องขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับ
อย่าหาซื้อ
ก็พี่ก็อธิษฐานในใจกันแล้วก็ขอขมาเจ้าแม่กันได้เลยนะ อืม เฮ้ย
พี่เบียร์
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 พี่เบียร์วะ
เอา
พี่เบียร์เป็นไรก็ไม่รู้นะพี่ๆตอนนี้
พี่เบียร์
พี่เบียร์
พี่เบียร์ พี่เบียร์เป็นลมหมดเลยนะคะทุกคน
พี่เรียกคุย
เอาละ ทำไงดี
พี่เบียร์ออกไปก่อนก่อน เรียกกลับกันดีกว่า รู้สึกเหมือนวันนี้จะไม่ดีแล้วไปพาไปเรียกกลับกันก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวชื่อชื่อเดี๋ยวชื่อ